สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
เรามาอัปเดตกิจกรรมต่างๆ ภายในเกมครับ แล้วก็ณตอนนี้ครับมีทัวร์นาเมนต์ของสงกรานต์ Splash Tournament ครับ
เฮ้ย
อืม
นอกจากสาดน้ำแล้วยังมาสาดความมันกันในเกม เอฟ ซี Mobile
เป็นทัวร์นาเมนต์การแข่งขันในช่วงสงกรานต์เดือนเมษาเนี่ยนะครับ
ครับ
ในส่วนของกิจกรรมสงกรานต์นะครับ เขาจะแจกตั๋วเนี่ยวันละสามตั๋วนะครับ ให้เราเล่น เราเลือกเลยว่าเราจะเล่นแมตช์กับบอร์ด
อ่า
วี เอส เอ หรือว่า Head to Head นะครับเพื่อรับแต้มตรงนี้ครับ
อืม
แต้มดอกไม้ตรงนี้เอาไปเปิดทางด้านขวามือเนี่ย
เอาเขาเรียกว่าเอาไปฉีดน้ำ
ใช่ เปิดแผ่นป้าย
เออ เอาไปยิงยิงแผ่นป้าย
อืม ใช่
โอ้โหทำกิจกรรมมาดีเลยนะ ต้อนรับสงกรานต์ถ้าเปิดครบแล้วเป็นไงฮะ
ถ้าเปิดครบเนี่ยเราจะได้ของรางวัลทางขวามือด้วยนะครับ
คือตอนนั้นนะ เดี๋ยวผมผมจะเล่าให้ฟังนะพอดูนะ ที่จารย์ไม่บอกว่าเล่นดวลกับผมสามรอบแล้วผมชนะหมดเนี่ย คือผมอะ stream อยู่ ไอเราด้วยศักดิ์ศรีสตรีมเมอร์ เราก็ต้องเล่นเต็มที่ ส่วนวันนั้นน่ะ จานเม้งอะมือซ้ายเนี่ยเล่น เอฟ ซี Mobile ส่วนมือขวานี่ตักข้าวไข่เจียวกิน
นั่น
จริง จริง อย่างนี้เลย คือแบบเนี่ยมือซ้ายอย่างเงี้ย มือซ้ายแล้วก็มือขวาตักไปเงี้ย ผมเลยชนะได้ อันนี้นัดแรก นัดสองจานเม้งกำลังหยิบซาลาเปากินอยู่ เออ ผมก็เลยชนะนัดสอง ส่วนนัดสามจานเม้งเอาจานไปล้างแล้วก็เล่นเกม เอฟ ซี วาย ไปด้วยด้วย ผมก็เลยชนะนัดสาม
นั่น
ความจริงมันเป็นอย่างนี้
โอ้โห
ผมผมว่าผมได้ฉายาใหม่ให้จานเม้งละ ให้จานเม้งเอาไปสมัครนะครับผม <laughs> รายการแข่งเม้งมือเดียว แต่ถ้าใครอยากรู้ว่า
อืม
feel แข่งเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้ผมจะลองให้ดู ใครอยากรู้ว่าเออ feel แข่งเฮ้ยเราจะไปสมัครที่ซูเปอร์สปอร์ตเนี่ยเฮ้ยเป็นอะไรยังไง ดูไว้เป็นตัวอย่างจะได้ไม่ตื่นเต้นไงจานเม้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวจานแฮม
จานเม้งจานเม้งผมผมมีอะไรอยากถามนิดนึงอ่ะ
เชิญตรงไหน
ใช่
<laughs> อุ้ย เป็นไง กาเรตเบลครับ จานแฮม
เอ่อเอ่อโทษทีครับเมื่อกี้ฝุ่นเข้าตา
<laughs>
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้นี่หลับตาครั้งหนึ่งเลยแบบมองมองลายหญ้าไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
นั่น อุ้ย โอ้โห อิลาติโก้นะจาน
อิลาติโก้อันนี้ skill แบบว่าก็ไม่ได้ถนัดหรอกเห็นมันเท่ก็เลยเอาใส่มาเฉยครับ
แต่มันใช้ได้จริงนะจานแบบโกงมากอะ
เฮ้ยถูกต้องถูกต้องอย่างนี้จานเม้งต้องเล่นทรงประมาณนี้จานเม้งใช่ใช่ใช่ที่จ่ายไปยี่สิบนี่แหละให้ทำอย่างนี้แหละ
จะ <laughs>
ถูกต้องถูกต้องอันนี้คือตรงแผนไม่ใช่จานเม้งจะไปยิงก่อนอะไรอย่างนั้นนี่ไง
ได้ เฮ้ย
อื้อหือ
โอ้โห จานแฮม
ถูกต้องถูกต้องจานเม้งเดี๋ยวเดี๋ยวลูกนี้ลูกนี้ผมให้สี่สิบ
นี่ <laughs> ขอบคุณครับ <laughs> คือภาคที่แล้วนี่จานแฮมนี่ล้านสี่ล้านห้าเลยนะ ไม่ธรรมดาครับ
<laughs>
แต่ว่าอีลาซิโก้เนี่ยในแข่งผมเคยใช้เหมือนกันนะจาน
ครับ
มัน มัน คือคู่ต่อสู้อ่ะเขาไม่คิดว่าเราจะใช้ไงครับ ไม่คิดว่าจะเอามาด้วย
อืม
Weekly Update นะครับ รายการดีๆแบบนี้นะ จะมาทุกวันเสาร์นะครับ แล้วก็วันหยุดดูได้สบายๆ ห้ามพลาดเลยก็กดติดตาม EA Sports เอฟ ซี Mobile YouTube Thailand เอาไว้ด้วยนะครับ